ถือรางวัลเต็มสองไม้สองมือแบบนี้ก็การันตีความฮอตได้แน่ๆนะคะ เพราะพระเอกน้องใหม่กองทัพพีคค่ะ คนนี้ครบเครื่องจริงๆเลยทั้งเรื่องร้องเรื่องแสดงค่ะ ล่าสุดคว้ารางวัลพิฆเนศวรนะคะ คือสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และเพลงประกอบละครแห่งปีไปได้เมื่อค่ำวันนี้ค่ะ จากละครเรื่องให้รักพิพากษา ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของหนุ่มพีคเลยทีเดียวนะคะ แต่เพราะทำการบ้านมาดีแถมมีความตั้งใจก็เลยกวาดคำชมจากคนดูไปเยอะค่ะ แล้วก็มีรางวัลการันตีฝีมือมาแล้วถึง สิบเอ็ด รางวัล เป้าหมายต่อไปของกองทัพพีคเขาวางไว้นะคะว่าอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในบทบาทต่างๆเพราะประสบการณ์จากเมื่อตอนไปแข่งรายการ
ทุกคนอาจจะแปลกใจอืมแต่ว่าอาหารจานนี้ที่ชอบตอนนี้ก็คือ
Survival ที่เกาหลีใต้ก็สอนให้รู้นะคะว่าถ้าตั้งใจทำอะไรเต็ม ที่
I'm going to be doing um, a Q and A part two today.
ผลลัพธ์ก็จะออกมาดีเองค่ะ
So I actually asked
ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วอะฮะแล้วก็รู้สึกว่าทำงานของเราให้เต็มที่เนาะแล้วก็ในฐานะนักแสดงพี่ว่า ก็เป็นตัวละครเล็กๆตัวหนึ่งแหละครับคนหนึ่งที่ชื่อว่าคิวแล้วทุกคน ให้กระแสตอบรับดีมากก็จะพัฒนาตัวเองให้เต็มที่มากกว่าเดิมเพราะว่ารางวัลที่สิบเอ็ดเนาะมันก็เป็นเหมือนกับกดดันตัวเองด้วยก็ต้องทำให้ดีที่สุดมากกว่าเดิม
ส่วนรุ่นใหญ่ที่ได้รางวัลคนละช่องแต่ฝีมือไว้ลายนะคะ ก็มีทั้งชาคริตแย้มนามและจอยศิริลักษณ์ค่ะ คว้ารางวัลนักแสดงชายหญิงเจ้าบทบาทยอดเยี่ยมไปครอง คนหลังนี้บอกเลยว่าดีใจกับรางวัลนี้มาก เพราะเป็นการกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในรอบกว่า เก้า ปีค่ะ ส่วนพระเอกหนุ่มนะคะ ชาคริตแย้มนามค่ะ ที่ได้รับจากบทบาทขุนช้าง ก็มาจากความทุ่มเทนะคะ จนถูกใจผู้ชมเรียกว่าดูแล้วนี่ทั้งรักทั้งเกลียดค่ะ เป็นความภูมิใจในอาชีพนักแสดงค่ะ
ก็ดีใจครับก็รู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่ามันก็เป็นบทที่ท้าทายมากๆเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ ได้ได้ได้ใช้ศิลปะการแสดงแบบเต็มที่กับกับการที่เราจะพลิกพลิกแล้วก็พลิกตัวเองพลิก แล้วก็สร้างตัวละครหรือว่าเอ่อพ่อขุนช้างขึ้นมาตามตามบทประพันธ์
คนที่ไม่เล่นละครมา แปดเก้า ปีอะค่ะ อันแรกต้องผ่าด่านความกลัวความกังวลของตัวเองก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำทำการบ้านเหมือนที่เราเคยเป็นนักแสดงนะคะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วเนี่ยผู้กำกับเขาก็จะนำทางเราไปค่ะ ก็มันก็ก็ไปได้อะค่ะ
ส่วนรางวัลส่งเสริมครอบครัวยอดเยี่ยมเป็นของละครกระแสแรงในโลกโซเชียลคุณหมีปาฏิหาริย์ค่ะ พ่วงมากับรางวัลนักแสดงนำคู่พระนายยอดเยี่ยมจากอินสารินและจ๊อบทัชพลนะคะ ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยที่ได้รับรางวัลก็คือพ่อรองเขามูลคดีค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ กิตติมศักดิ์อัครบุคคลแห่งชาติ ยังมีอาถั่วแระเชิญยิ้มนะคะ กับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นค่ะ